PM 2.5ุฝุ่นควันต้นเหตุภูมิแพ้กำเริบลมพิษแสบตาตาแดงกันก่อนแก้ด้วย บาลานยูคอลด้วยสุดยอดสารสกัดจากธรรมชาติน้ำมันจมูกข้าวเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายตูข่าวบำรุงและกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตสมลดความเครียดช่วยปรับสภาพร่างกายและจิตใจให้ดีขึ้นเห็ดยามาบุชิตาเกะออกฤทธิต้านอนุมูลอิสระและต้านเซลล์มะเร็งชนิดต่างๆน้ำมันเมล็ดงาขี้มอนลดไขมันในเลือดเห็ดชิตาเกะกระตุ้นเซลล์เม็ดเลือดขาวน้ำมันงาลดการอักเสบขิงกระตุ้นภูมิคุ้มกันขับเหงือง่อขับลม บรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟอ้อถังเช่าเพิ่มความจำป้องกันโรคความจำเสือ่อมเห็ดลินจือผ่อนคลายระบบประสาทและกล้ามเนื้อทำให้นอนหลับได้สนิท เพียงวันละหเม็ดเท่านั้นซึ่งเป็นส่วนสําคัญในการปกป้องภูมิแพ้และไซนัสรักษาอาการปวดหัวและไมเกรนกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตป้องกันการอุดตันของเส้นเลือดในหัวใจลดคอเลสเตอรอลบำรุงสมองและระบบประสาทผ่านมาตรฐานการรับรองจากอยอกรันตรด้วยยอดขายอันดับหนึ่งในหมู่อาหารเสริมและรีวิวจากผู้ใช้จริงทั่วประเทศ ตัวนี้นะคะเขาสก,กัดไปด้วยสมุนไพรถึง13ชนิดเลยค่ะทานดูแล้วอาการดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะพิมพ์เริ่มทาน10วันแรกหายใจสะดวกขึ้นน้ำมูกลดลงเลยอยากจะลองแนะนําเพื่อนๆที่มีปัญหาภูมิแพ้หรือไซนัสเนี่ยลองไปทานตัวนี้ดูเห็นผลดีแล้วก็เร็วมากๆเลยทานแล้วไซนัสหายนะครับใครยังหายรีบทานเลยนะครับอันนี้ผมทานและเห็นผลจริงถึงอยากบอกให้คนที่เป็นไซนัสนะครับพอทานไปได้สักไปยักหนึ่ง ผมพึ่งเลยนะครับอาการของผมเนี่ยดีขึ้นมากๆเลยคัดจมูกไอจามอาการต่างๆเนี่ยลดลง,ง,งอย่างเห็นได้ชัดเจนตื่นนอนมาตอนเช้าไม่แสบพุงจมูกไม่มีน้ำมูกที่สำคัญลมหายใจไม่มีกลิ่นเหม็นตอนนี้ทานหมดไป2กระปุกแล้วนะคะมีคอนเฟิร์มได้เลยค่ะสอาทิตย์คุณจะหายขาดจากโรคไซนัสอักเสบเรื้อรังแน่นอนโปรโมชั่นพิเศษ1กระปุกจากราคา1290บาทเหลือเพียง990บบาท พิเศษเซ็ตสุดคุ้มซื้อ2แถม1ฟรีค่าจะส่งทั่วประเทศและบริการเก็บเงินปลายทาง